เล่าเรื่องราวของตัวละครตัวเองก่อน ว่าคุณเล่นเป็นใคร
โอเคได้
บทบาทของเราเป็นยังไงในเรื่องนี้
เหมือนเหมือนที่พี่โอ๊ตบอกครับเป็นเป็นโฮมครับโฮมเป็นเป็นหัวหน้าทีมปั๊มแรงแล้วก็คือคือเขาจะมีวิธีการคิดที่ค่อนข้างจะเป็น mastermind คือแบบเราเราจะเหมือนสมมติผมเห็นผมเห็นคุณแจ็คเนี่ยผมก็จะมองว่าเขาสามารถผมจะไม่มองว่าเขาหล่อหรือเปล่าผมจะมองว่าเขาสามารถทำเงินให้ผมได้มากแค่ไหน จะเป็นเป็นคนแบบนั้น
โอ้โห คือแสดงว่ามองร่างกายผ่านไปเลย
เห็นเป็นเม็ดเงินนะเป็นดอลลาร์
เป็นเงินอยู่บนหน้าแทนเลย
นั้นถูกต้องก็คือเราเราจะเราจะ treat คนเป็นแค่ เป็นแค่คำถามเดียวว่าเขาสามารถให้อะไรตอบแทนได้บ้าง จะเป็นตัวละครแบบนั้น
โอ้โห เรียกว่าทุกทุกอนูมองเป็นเงิน
ประมาณนั้น
ประมาณนั้น นี่คุณยิ้มนี่คืออะไรฮะ เหมือนชีวิตจริงหรืออะไรฮะ
ผมกำลังมองหน้าคุณอยู่ว่า
ผมว่าผมใกล้จะหน้ากลายเป็นเงินแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะอ่านะฮะผมไม่ได้เล่นด้วยครับอันนี้ครับ <laughs> นะครับขอบคุณมากครับอ่ะ แล้วคุณแจ็คล่ะครับ
ครับผม
เรารับบทบาทเป็นอะไรครับ
เอ่อ ในในในเรื่องรับบทเป็นพีคครับ
ครับ
คือถ้าพูดตามตรงคือเป็นคนหยาบโลนครับ
อุ้ย
หยาบโลนมากๆคือเป็นคนแบบบ้าพลังพูดจาแบบโผงผาง ใช่ครับ
เป็นคนอ๋ออ่ะแล้วแล้วในเรื่องของความคิดล่ะครับ
อ่าจริงๆเป็นค่อนข้างเป็นมนุษย์คนหนึ่งเลยครับหมายถึงว่าแบบเอ่อการตัดสินใจของเขามีผลต่อหนังเยอะเหมือนกัน
อ่าอ่ะถ้าสรุปประมาณว่าเป็นคนที่ใช้สัญชาตญาณ
ใช่ครับ
ในการตัดสินเรื่องราวที่เกิดขึ้นข้างหน้ามากกว่าการใช้ความคิดเยอะๆหรือเปล่า
ใช่ใช่
ประมาณนั้นใช่ไหมฮะ
ครับผม
แสดงว่าคุณมีสัญชาตญาณความเป็นหมาป่าในตัวหรือเปล่าครับเนี่ย ใช่หรือเปล่าฮะ
หมาบ้าดีกว่า
เอาหมาบ้าเลยนะฮะโอเคครับอ้าวคุณมีนล่ะครับ
มีนรับบทเป็นพลอยค่ะ เป็นแฟนของพีท
อืม
ซึ่งตัวของพลอยเนี่ยจะเป็น เอ่อ คนที่หนีปัญหา
ตื่นตื่นก่อนตื่นก่อนตื่นก่อน
อ๋อ
เป็นคนที่หนีปัญหาค่ะ
<laughs> ครับ
มีปัญหาอะไรก็จะหนีเสมอ แล้วก็มีแจ็คเป็น เอ่อเรียกว่าอะไรที่พักใจ ก็เลยอยู่กับเขาแล้วก็เลยได้ไปอยู่ในทีมปั๊มแรงด้วย
อืม อ๋อ
เป็นก็เลยเป็นสตรีมเมอร์ เป็นสตรีมเมอร์ในกลุ่ม
อ๋อครับแสดงว่าเป็นบุคคลที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยเปิดเผยอารมณ์ด้วยหรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะ
เก็บอารมณ์เอาไว้แล้วก็ไม่
คนเก็บอารมณ์ระดับหนึ่ง
ไม่ชอบการประทะทุกรูปแบบ
ก็แอบมีบ้างค่ะถ้าไม่ไหว
มีบ้าง อ๋อถ้าไม่ไหวก็มีบ้างนะฮะเอออ่ะถัดมาแล้วครับคุณเฟิร์สครับ
ครับผม
สวัสดีครับพี่ครับผมเป็น เอฟ ซี ของพี่มากๆเลยนะฮะพี่เฟิร์สครับ
ขอบคุณครับ
ครับ character ของพี่เฟิร์สคือ
อ่า
ยังไงครับ
เล่นเป็นชื่อแชมป์ครับผมแต่ว่าในเรื่องก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เอ่ยถึงชื่อเท่าไหร่
อืม
ในเรื่องก็คือเป็นเป็นพ่อของโอม
ใช่ครับฮะ เหรอครับ เป็นคุณพ่อของคุณโอมเหรอฮะ
ไม่ไม่เหมือนเป็นแบบว่า เป็นเป็นมาเฟีย เป็นเจ้าหนี้
อ๋อ
คอย อ่าคอยโทรคอยคอยตาม หัวหน้าแก๊ง
อ๋อ
คุณพ่อของพ่ออีกที
แสดงว่าเราเป็นคุณพ่อส่วนนี้เป็นลูกลูกหนี้ใช่ไหมฮะโอเค ผมก็จะเข้าไปแล้วนะฮะอ๋อคอยมาตามทวงที่มาหาบ่อยไม่ใช่คิดถึงแต่อยากได้เงินคืน
ใช่
เอง
คือมองไอ้นี่เป็นเงินเท่านั้นเหมือนกัน
เอาเหมือนกัน นะครับ
คือถ้าผมเบียวเงินแล้วนี่คือเบียวเงินกว่า
<laughs> โอเคครับเราเข้าใจได้นะฮะอันนี้เป็นวงการที่โอ้ที่อย่างที่พี่เต้นบอกนะครับจะมีความเป็นสีเทาประมาณนึงสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับแล้วผมถามต่อเลย ใน character ของภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยของแต่ละคนนะครับมีความเหมือนชีวิตจริง ตรงไหนและแตกต่างจากชีวิตจริงตรงไหนบ้าง อ่ะเปลี่ยนบ้างรอบนี้เปลี่ยนบ้าง